ทำอะไรอยู่คะ
ทำกระต่ายอยู่ค่ะ ตอนนี้เรามาต่อเติมกระต่ายกันนะคะ
นี่กระต่ายอะไรบ้างคะ
มีกระต่ายแม่ อันนี้พ่อ อันนี้ก็ลูกค่ะ
<laughs>
อันนี้น่าจะเป็นพ่อนี่แม่นะ
ค่ะ แล้วไหนลูกอ่ะ
อันนี้ลูกอะ
โอเค
ลูกก็ต้องถือหัวใจอยู่ได้
อื
ได้ไหม
ม อ่ะ
ลูกก็ไม่ต้องตายอะ
ทำอะไรอยู่คะ
เอ่อระบายสีต่อเติมภาพค่ะ
ภาพอะไรคะ
ภาพกระต่ายสามตัวค่ะ ทำกระต่ายพ่อแม่ลูกค่ะ สวัสดีค่ะในชื่อเด็กหญิงนุชแถบอาจารย์ธุรกิจค่ะ วันนี้เราจะ วันนี้หนูหนูต่อเติมกระดาษ หนูต่อเติมกระต่ายพับกระต่ายมาต่อเติมค่ะดูสิคะได้อะไรบ้างเลยค่ะ อันนี้พ่ออันนี้แม่ อันนี้ลูกดูสิคะลูกถือหัวใจ สาวลุงค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ